พญาคางคกจึงขออาสาที่จะไปรบกับพญาแถน และได้วางแผนในการรบโดยให้บวกทั้งหลาย ก่อจอมปลวกขึ้นไปจนถึงเมืองพญาแถนเพื่อเป็นเส้นทางให้ทุกคนได้เดินทางไปสู่เมืองพญาแถนได้ มอดได้รับหน้าที่ให้ทำการกัดเจาะด้ามอาวุธที่ทำด้วยไม้ทุกชนิด ส่วนแมลงป่องและตะขาบให้ซ่อนตัวอยู่ตามเสื้อผ้าของไพร่พล พญาแถนทำหน้าที่กัดต่อยจนในที่สุด ในที่สุดพญาแถนจึงได้ยอมแพ้ และตกลงทำตามสัญญาศึกกับพญาคางคก โดยมีสัญญาดังนี้ หนึ่ง ถ้ามวลมนุษย์จุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อใด ให้พญาแถนสั่งให้ฝนตกในโลก มนุษย์เป็นจำนวนที่มาของการบำบัด โทษค่ะ เป็นที่มาของการทำบั้งไฟ สอง ถ้าได้ยินเสียงกบเขียดร้อง ให้รับรู้ว่าฝนได้ตกลงมาแล้ว สาม ถ้าได้ยิน ถ้าได้ยินเสียงสนู เสียงสนูหวายของว่าวหรือเสียงโหวดให้ฝนหยุดตกเพราะจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว หลังจากที่ได้สัญญากันแล้วพญาแถนจึงได้ถูกปล่อยตัวไป และได้ปฏิบัติตามคำสัญญาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ นี่ก็เป็นตำนานพญาคันคากว่ามีประวัติความเป็นมาไงนะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะได้รับความรู้กันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ